อันนี้ก็เป็นระยะทางวิน้องหมา ป้า สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นก็อยู่นอกสถานที่นะคะ จะมาวิ่งเทรลนะคะ ที่เขาฉลากนะคะ ตีนเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ นุ่นจะ <laughs> ก็คือการวิ่งเทรลอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวถึงข้างบนเราก็จะไปยืดเหยียดด้วยโยคะนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันนะ นี่นะคะเป็นเส้นทาง ที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะคะ ชันมากนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของนุ่นเลยนะคะ จะลองดูว่าที่ได้ออกกำลังกาย โดยใช้โยคะมานั้นจะทำให้ร่างกายเรา แข็งแรงขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ ข้างหลัง นุ่นก็จะแบกกระเป๋ากล้องมาหนึ่งใบด้วยนะคะ แล้วก็เสื่อโยคะนะคะ แล้วก็ขากล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปอัดคลิปวิดีโอข้างบนด้วยนะคะ เวลาเดินขึ้นนะคะ เราก็จะต้องเกร็งหน้าท้องนะคะ ลัดเลาะตรงนี้ไปนะคะ ลัดเลาะตรงนี้ไปนะคะ
เนี่ยตรงเนี้ยผมว่า warm up ตรงนี้ได้เพราะมัน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงกลางทางแล้วเราต้องวอร์มร่างกายเราสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่า chair pose นะคะ ค่อยๆนั่งลงไปค่ะ เก็บก้น อย่าให้หัวเข่านะคะ เลยปลายเท้านะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นไป พยายามใช้สะบักนะคะ ยกมือของเรานะคะ ไปทางด้านหลัง พยายามให้ไปหลังใบหูได้จะดีที่สุดนะคะ เราจะได้ใช้สะบักร่วมด้วยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ พอค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นระยะทางวิน้องหมา ป้าเราเจอกลุ่มหมาหมู่นะคะตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางนะคะ เราเจอหมาหมู่นะคะ ได้ <laughs> หมาหมู่ได้กินแต่เปลือกกล้วย น่าสงสาร เมื่อกี้ไม่สามารถถ่ายคลิปได้เพราะว่ามันชันมากนะคะ ไปต่อนะคะ
แฟนของสุชาติอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทางก็จะเป็นแบบชันๆ ตอนนี้นุ่นเดินถอยหลังอยู่นะคะ <laughs> จะเป็นการใช้กล้ามเนื้ออีกด้านหนึ่ง เวลาเดินระยะไกลๆอย่างนี้ต้องใช้ลมหายใจด้วยนะคะ
ก็ ดีคิดถูกที่พาแสนซับมามีช่างกล้องส่วนตัว เราแค่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในเฟรม
ข้างหลังนะคะ น้องปาร์ค
อัมสเตอร์ครับไม่ใช่ปาร์ค
อัมเตอร์ ส่วนคนนี้นะคะ คุณสุชาติ นี่ก็เป็นทางที่ถึงหน้าผาแล้วนะคะ ต้องลงไปแบบอย่างนี้เลยนะคะ จากการที่นุ่นนะคะวิ่งเทรลมานะคะ เดินเทรลมาในป่านะคะ ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ วิวสวยมากนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ที่เดินมาด้วยกันนะคะ มายืดเหยียดนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ จากการที่เราเดินมานานมากนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่จะให้ทำนะคะ ก็จะเป็นท่ายืนทั้งหมดนะคะ ตอนแรกนะคะ ให้เรานะคะ ยืนอยู่ที่หัวเสื่อนะคะ หายใจเข้านะคะ พนมมือสูงนะคะ หายใจออกนะคะ ลดมือวางกลางอกค่ะ หายใจเข้านะคะ ยกมือขึ้นพนมสูงนะคะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ เก็บก้นด้วยนะ หายใจออกนะคะ ก้มตัวลงนะคะ วางมือค่อมเท้า ก้มตัวลงนะคะ พับตัวลงนะคะ จากข้อต่อสะโพกนะคะ ใครไม่ไหวนะคะ สามารถงอเข่าได้นะ งอเข่าลงไปแล้วก็นำมือทั้งสองข้างนะคะ แตะที่นะคะ ส้นเท้าของเรานะคะ แล้วให้หน้าอกนะคะ แตะกับหน้าขา ให้หน้าอกแตะกับหน้าขานะคะ ให้เท้าชิดนิดนึงนะ โอเค เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วค่อยๆพับตัวลง ยืดสะโพกขึ้น พยายามบีบลำตัวนะคะ เข้าไปนะคะ ใกล้ๆกับหน้าขา โด่งสะโพกขึ้นค่ะ โด่งสะโพกขึ้น แล้วค่อยๆนะคะ พนมมือขึ้น เอ่อ ยกมือขึ้นมานะคะ พนมมือสูงนะคะ นำมือวางกลางอก พับลำตัวลงค่ะ นำมือค่อมเท้า หายใจเข้า flat back ยืดแผ่นอก นำมือนะคะ วางที่พื้นเสื่อได้เลยนะคะ ถ้าไม่ไหวนะคะ ย่อเข่าลงได้ แต่พยายามให้ หลังของเราตรงนะคะ โดยยืดแผ่นอกไปนะคะ เชยคางนิดนึง หายใจออกพับลำตัวลง บีบลำตัวลงไปค่ะ หายใจเข้านะคะ ยกลำตัวขึ้นมานะคะ มือพนมไว้กลางอก แล้วค่อยๆนะคะ นั่งลงนะคะ เก็บก้น นั่งลง chair pose เหมือนเรานั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ เก็บก้นเอาไว้นะ อย่ากระดกก้น เก็บก้น แล้วค่อยๆ หายใจเข้ายกมือขึ้น โดยใช้สะบักของเรานะคะ อย่าให้หน้าขาของเรานะคะ เกินกับปลายเท้านะ ใช้สะบักของเราบีบไปทางด้านหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนำมือวางข้างหน้านะคะ ค่อยๆ ถอยเท้าซ้าย ถอยเท้าขวาไปคู่กันเป็น High Plank High Plank โก่งสะบักไว้เยอะๆนะคะ ห้า เก็บก้น เก็บก้น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆโด่งสะโพกขึ้นสู่ downward facing dog หายใจออก ถ้าเรากระตุกขาตึงไม่ได้นะคะ ก็ให้งอ งอเข่านิดนึงนะ ให้ความรู้สึกว่าสะบักของเรานะคะ ออกไปทางด้านข้าง โด่งสะโพกขึ้นไปสูงๆเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โล้ลำตัวขึ้นสู่ ไฮแพงอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆ งอข้อศอกลงนะคะ ยุบศอกลง วางพื้นได้ ขึ้นสู่คอบบ้า หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง ปลายเท้าลาบ หมุนหัวไหล่ งอ งอข้อศอกลง งอ ใช้หลังนิดนึง โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตั้งส้นเท้า โด่งสะโพกขึ้นสู่ downward facing dog หายใจออก หายใจเข้าเขย่งเท้า ก้าวเท้าขวามาหานิ้วโป้งมือขวา เท้าหลังปรับ สี่สิบห้า องศา ค่อยๆพยุงลำตัวขึ้นมานะคะ สู่นักรบหนึ่ง วางเท้าลงไป เท้าซ้าย วางลงไป แต่ปรับ ปรับ สี่สิบห้า ยกมือขึ้นมา บีบสะบักไปทางด้านหลัง ย่อเข่าขวาลง นักรบหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือลง ถอยเท้าขวาไปคู่เท้าซ้าย downward facing dog หายใจออก โด่งสะโพกขึ้นไปสูงๆ ให้สะบักไปทางข้างๆ อย่าบีบสะบัก อย่ายักไหล่ หายใจเข้า ก้าวเท้าซ้ายมาหานิ้วโป้งมือซ้าย เท้าหลัง ปรับ สี่สิบห้า องศา นิดเดียว สี่สิบห้า อ่า โอเค ค่อยๆพยุงลำตัวขึ้นมานะคะ เท้าสะโพกไว้ก่อนก็ได้ โอเค หายใจเข้ายกมือขึ้น นักรบหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือลงได้ค่ะ ถอยเท้าซ้ายไปคู่เท้าขวา downward facing dog หายใจออก หายใจเข้านะคะ โล้ลำตัวสู่ไฮแพลง เก็บก้นไว้ เข่าวาง อกแตะคางวาง ยุบศอกลงไป อ่า ลาบหลังเท้า เลื้อยลำตัวขึ้นสู่คอบบ้า หมุนไหล่ บีบสะบักไปทางด้านหลัง งอข้อศอกนิดนึง ใช้หลังนิดนึง โอเค กลับขึ้นสู่ downward facing dog ตั้งส้นเท้าขึ้น ตั้งส้นเท้า กลับสู่ downward facing dog หายใจออก วางเข่าลงนะคะ เราเราจะพักลงสักครู่หนึ่ง อ่า ทีนี้เราจะยืดน่องอีกนะคะ นั่งลงนะคะ แล้วให้เท้าทั้งสองข้างของเรานะคะ ติดกัน กระดกเท้าไว้ ถ้าเราปล่อยแบบเนี้ย ลำตัวของเราจะไม่ active พอเราแบบกระดกเท้าปุ๊บ เกร็งหน้าท้องทันทีเลย เราจะนั่งด้วยกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นบีบสะบัก หายใจออกพับลำตัวลงนะคะ จากข้อต่อสะโพกนะ พับลำตัวลงโดยให้หลังของเรายังตรงอยู่ยืด ยืดหน้าอกไปข้างหน้า แล้วค่อยๆวางมือลง ยืดหน้าอกอยู่นะ อย่าทำแบบนี้นะคะ มันคือการโก่งหลัง ยืด ยืด พยายามให้ท้องของเราอ่ะ ใกล้กับหน้าขา ยืดหน้าอกไป ยืด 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 ยืดมา ยืด เอาเท่าที่เราไหวนะคะ ทำเท่าที่เราไหว แต่ให้กระดกเท้าไว้ ให้ ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ ยกขาขึ้น แต่ให้หลังตรง หลังตรง ไม่งอ ยืดหน้าอกไป โอเค อันนี้เป็นการคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะ ที่เราแบกเป้มาเมื่อกี้นะคะ โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางลงข้างๆค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะนำเท้านะคะ มาขึ้นมาวางเท้าขวานะคะ ขึ้นมาวางบนต้นขาซ้าย วางบนต้นขาได้ไหม พอได้เนาะ อ่า หายใจเข้านะคะ กดหน้าขาขวานะคะ กดที่เข่าขวาเนี่ยลงไป นั่งให้ตัวตรง นั่งด้วยกระดูกรองนั่งทั้งสองข้าง กระดกเท้าซ้ายเอาไว้ สำคัญเลยคือการกระดกเท้าจะทำให้เราเกร็งหน้าท้อง หลังของเราจะตรง ห้า กดไป กดลง กดลง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างนะคะ ข้างซ้ายบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหม นิดนึงเนาะ อ่า เอามาวางไว้ที่หน้าขาขวานะคะ เป็นการนวดหน้าขาไปด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเดินมากันใช้นะคะ กล้ามเนื้อหน้าขานี่เยอะมากเลยนะคะ กระดกเท้าทั้งสองข้างไว้ก็ได้นะคะ โอเค พร้อมแล้วหายใจเข้านะคะ กดหน้าขาซ้ายลง นั่งโดยกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ หลังตรง ห้า กดหน้าขา มือซ้าย กดหน้าขา ห้า สี่ ออกแรงนิดนึง เอาเท่าที่เราไหว สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ นำขามาวางไว้ที่เดิมได้ หายใจเข้ายกมือขึ้น ใช้สะบักบีบไปทางด้านหลัง หายใจออกพับลำตัวลง ยืดหน้าอกไป อย่าเพิ่งเอาหลังมาอย่างนี้นะ ยืดหน้าอก ยืด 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 แล้วค่อยวางมือเป็นอันดับสุดท้าย ยืดหน้าอกไป ครูยืดหน้าอกขึ้น อ่า นั่นแหละ เอาเท่านั้นพอ แต่ขอให้ยืดหน้าอก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางมือข้างๆได้ค่ะ หายใจเข้านะคะ พับเท้างอเข่า ทั้งสองข้างขึ้นมา โอเค อย่าเพิ่งเกร็ง พับเท้างอเข่าเฉยๆนะ หายใจออก หายใจเข้านะคะ ออกแรงจากหน้าขานะคะ เกร็งหน้าขาขึ้นมาทั้งสองข้างเลย ยกหน้าขาขึ้นมา จมูกยังแตะเสื่ออยู่ ยกหน้าขาขึ้นมา บีบก้นเยอะๆ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้า หายใจออกนำมือทั้งสองข้างนะคะ มาทางด้านหลัง แตะกับข้อเท้า บีบสะบัก บีบสะบักยังไง บีบสะบัก บีบสะบัก ยกหน้าขึ้นมา ให้ไหล่ไกลใบหู ห้า หายใจเข้าออกนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง วางลงได้ค่ะ หายใจออกยาวๆเลย นำมือไปประสานสิบนิ้วไว้ข้างบนเหมือนเดิม แล้วยืนให้ได้ก่อน พอยืนได้แล้วใช่ไหม ค่อยๆยืดขาออกไป มันต้องใช้ออกแรงจากหน้าขานะ มืออย่าพึ่ง นี่ก็เป็นทางที่ใกล้จะถึงทางลงแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางแคบๆนิดนึง แต่เราก็เดินด้วยความหวัง <laughs> เดินไปเดินไปเดี๋ยวก็ถึงข้างล่างเองเนาะ ไปไปไป
ข้อคิดที่ได้จากการวิ่งเทรลนะคะ นุ่นได้นำกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็น การหาายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ มาใช้นะคะ อย่างได้ผลมากจริงๆ นุ่นเดินคล่องขึ้น ออกแรงจากกล้ามเนื้อจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจกับร่างกาย มันคือบทเรียนที่สอนเราว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเจอหนทางที่ยากลำบาก ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ปรับทัศนคติต่อปัญหานั้นให้ดี แล้วเดินต่อไปข้างหน้า อย่างน้อยนะคะ คุณก็จะชนะ